ถ้าคุณได้รับอีเมลจากคนแปลกหน้า ได้โปรด อย่าเปิดอ่านมันโดยเด็ดขาด เดฟ เด็กนักเรียนมัธยมต้น รีบวิ่งเข้าบ้านหลังเลิกเรียนในเย็นวันศุกร์ และตรงไปยังห้องของตัวเอง ยายทำขนมไว้ ลงมากินด้วยนะ ยายของเดฟตะโกนบอก เดฟอาศัยอยู่ที่บ้านของตาและยาย และเรียนอยู่ที่โรงเรียนละแวกนั้น ตายายของเดฟใจดีและชอบตามใจหลานบ่อยๆ จนเดฟติดเป็นนิสัย ไม่กี่อาทิตย์ก่อน ก็เพิ่งขอคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาจนได้ หลังจากขึ้นห้องมาได้ จึงได้เข้าไปนั่งประจำเก้าอี้ และหลังจากนั้นก็ได้เปิดคอม เดฟเปิดคอมขึ้นเพื่อเล่นตามปกติ แต่เมื่อลองเข้าไปเช็คอีเมลก็พบว่า มีข้อความปริศนาที่ไม่ปรากฏชื่อผู้ส่งขึ้น ทั้งที่ปกติ เวลาส่งจะต้องมีที่อยู่อีเมลของปลายทางมาด้วย ด้วยความสงสัย เดฟจึงได้เปิดข้อความนั้นขึ้น ในข้อความนั้นมีเพียงลิงก์แปลกๆและรูปที่เหมือนตากับปากถูกวาดด้วยสีแดง คล้ายๆสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และไม่สนใจความปลอดภัยของลิงก์ว่าเป็นไวรัสหรือเปล่า เดฟจึงกดเข้าลิงก์แบบไม่รอช้า ปลายทางของลิงก์คือเว็บไซต์ที่เดฟไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นเหมือนช่องให้พิมพ์ข้อความธรรมดาธรรมดา แต่ขณะที่เขากำลังสงสัยอยู่นั้น ก็มีข้อความปรากฏถูกส่งมาที่อีเมลของเขาอีกครั้ง และไม่ปรากฏชื่อผู้ส่งเช่นเดิม การใช้งาน ข้อที่ 1 พิมพ์ข้อความที่ต้องการให้ผู้รับปฏิบัติ ข้อที่ 2 กำหนดเวลา ข้อที่ 3 กำหนดบทลงโทษ ข้อที่ 4 กดส่งโดยกรอกอีเมลของผู้ที่ต้องการจะส่งให้ที่ด้านล่างของเว็บไซต์นี้ คำเตือนและคำแนะนำ ข้อที่ 1 ข้อความจะไม่มีผลกับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อส่ง ข้อที่ 2 ผู้ใช้สามารถส่งลิงก์เว็บให้ผู้อื่นได้ตามปกติ หรือว่าตามต้องการ ข้อที่ 3 บทลงโทษและเส้นตายต้องอยู่ในขอบเขตที่สามารถทำได้ ข้อที่ 4 จะเริ่มนับเวลาเมื่อข้อความถูกอ่านจนจบเท่านั้น ข้อที่ 5 ข้อความที่ถูกส่งผ่านเว็บไซต์จะไม่ระบุชื่อผู้ส่ง ข้อที่ 6 ข้อความมีอายุ 13 วัน เมื่อไม่อ่านครบตามกำหนด จะถูกลบทิ้งอัตโนมัติ อย่างกับพวกจดหมายลูกโซ่เลย ถ้าใช้ได้จริงก็คงดี เดฟคิด แต่ถึงเขาจะไม่เชื่อ แต่ก็ยังอยากทดสอบอยู่ดี ด้วยความไม่คิดอะไรมาก เขาจึงคิดจะแกล้งเพื่อนโดยการส่งข้อความไปหา หลังคิดอยู่นาน เดฟก็ได้ส่งข้อความหนึ่งไปหากล้า เพื่อนร่วมชั้นของเขาเอง ถึงกล้า โอนเงินเข้าบัญชี XX จำนวน 215 บาท ภายในเวลา 2 ชั่วโมง ถ้าไม่อยากตาย เวลาจำกัด 2 ชั่วโมง บทลงโทษ สะดุดล้มตาย เดฟหัวเราะชอบใจอยู่คนเดียวในห้อง เขาคิดว่ากล้าคงกลัวหัวหดหลังเห็นข้อความ กล้าติดเงินเดฟ215 บาทพอดี และบัญชีที่ให้โอนเงินมาก็เป็นของเดฟเอง และกล้าก็รู้เรื่องนั้นดี แต่หลังจากข้อความนั้นถูกส่งไปได้ไม่นาน ก็มีแจ้งเตือนดังที่โทรศัพท์ของเดฟ เงินเข้า 215 บาท โห ไอ้กล้ามันโดนจริงเหรอเนี่ย <laughs> ตอนอยู่โรงเรียนไหนบอกไม่มีเงินไง หลอกกันนี่หว่า จากนั้นไม่ถึงนาที ก็มีข้อความใหม่เด้งขึ้นมาที่อีเมลของเดฟ คนส่งมาคือกล้า ข้อความเป็นเชิงด่าว่าเดฟเล่นพิเรน ดูเหมือนว่ากล้าจะกลัวๆนะ ข้อความนั้นจริงๆทำให้แทนที่เดฟจะรู้สึกผิด เขากลับยิ่งชอบใจขึ้นไปอีก เขานึกอะไรขึ้นได้ก่อนจะส่งข้อความไปหาเพื่อนอีกคน ที่เคยแกล้งเขาอยู่เป็นประจำ ถึงต้น เขียนข้อความนี้อีก30ข้อความ ส่งต่อให้คนอื่นอีก30คนโดยไม่ซ้ำกัน โดยเขียนในเว็บ xxx.com มีเวลาจำกัด24ชั่วโมง บทลงโทษ ฆ่าตัวตาย หลังส่งข้อความไป เดฟก็ได้ลงไปกินขนมที่ยายทำไว้ โดยไม่ได้สนใจเว็บและปฏิกิริยาของต้นอีก จนกระทั่งถึงวันจันทร์ เมื่อเดฟเดินเข้าห้องเรียนประจำที่โรงเรียน เขาได้เห็นดอกไม้วางไว้ที่โต๊ะของต้น บรรยากาศในห้องดูเงียบผิดปกติ เดฟเดินไปถามกล้าว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้ต้นมันผูกคอตายเมื่อวาน ในกลุ่มห้องก็แตกตื่นกันใหญ่ ไม่รู้เรื่องเลยวะ เดฟเมื่อได้ยินก็ทำหน้าซีดลงทันที วันหยุดทั้ง2วันเขามัวแต่เล่นเกมอยู่ในห้อง จึงไม่ได้สนใจกลุ่มเลย เขานึกถึงเว็บไซต์ปริศนานั้น และรู้ว่าต้นตายเพราะทำตามสิ่งที่สั่งไม่ได้แน่ๆ กล้า เลิกเรียนว่างไหม มาคุยกันที่บ้านกูหน่อย เดฟบอกกล้าไปแบบนั้น ที่ห้องของเดฟในเวลาเลิกเรียน เด็กทั้งสองคนนั่งคุยกัน จำข้อความที่เคยส่งให้ตอนวันศุกร์ได้ไหม ที่มาทวงเงินนั่นน่ะเหรอ ใช่นั่นแหละ คือ มันมาจากเว็บนึงอะ ไม่รู้ใครส่งมาแต่ดูเหมือนมันจะใช้ได้จริงแหละ เดฟเปิดข้อความปริศนาพร้อมทั้งเว็บไซต์ที่ใช้เขียนข้อความถึงต้นให้กล้าดู งั้นถ้านี่เป็นจริง ถ้าฉันไม่ได้โอนเงินให้นายวันนั้น ฉันต้องตายเหรอ กล้าร้องขึ้นด้วยความตกใจ ก็อาจจะ โทษทีนะที่ส่งของแบบนั้นไปให้น่ะ ตอนนั้นกูแค่คิดว่าน่าสนุกดี เดฟบอกกล้าไป แต่ดูเหมือนกล้าจะหงุดหงิดกว่าเดิม สนุกกับผีอะดิเกือบตายแล้วไหมล่ะ หลังจากคุยกันได้สักพัก กล้าจึงได้ถามขึ้น แล้วเรียกฉันมาเพื่ออะไรกันแน่แค่มาบอกเรื่องเว็บนี่เหรอ เดฟจึงได้ตอบกลับไป กูอยากให้มึงช่วยคิดน่ะ ว่าจะเอายังไงดีกับไอ้เว็บที่ฆ่าคนได้จริงเนี่ย แต่กล้าก็ตอบกลับไปด้วยท่าทางโมโห งั้นก็แค่เลิกใช้มันสิ มานี่ ฉันจะลบข้อความที่แนบลิงก์แปลกๆนั่นทิ้งเอง กล้าเดินเข้าไปจะลบข้อความ เดฟยอมให้ลบแต่โดยดี แต่ยังไม่ทันที่กล้าจะได้เข้าไปลบ ก็ได้มีข้อความใหม่เด้งเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ของเดฟ และโทรศัพท์ของกล้าพร้อมๆกัน ถึงกล้า เขียนข้อความนี้อีก30ข้อความ ส่งต่อให้คนอื่นอีก30คนโดยไม่ซ้ำกัน โดยเขียนในเว็บไซต์ xxx.com มีเวลาจำกัด24ชั่วโมง บทลงโทษ ฆ่าตัวตาย ถึงเดฟ เขียนข้อความนี้อีก30ข้อความ ส่งต่อให้คนอื่นอีก30คนโดยไม่ซ้ำ โดยเขียนในเว็บไซต์ xxx.com มีเวลาจำกัด24ชั่วโมง บทลงโทษ ฆ่าตัวตาย อะไรวะเนี่ย เดฟร้องขึ้นหลังจากเห็นข้อความ แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ จริงด้วย วันก่อนกูส่งข้อความหายต้น ให้มันส่งข้อความแบบเดียวกันหาคนอื่นนี่หว่า แต่มันไม่ทำนี่ เมื่อกล้าได้ยินดังนั้นจึงท้วงกลับไป ถ้าไม่สำเร็จ อาจจะหมายถึงส่งไปไม่ครบ30คนเฉยๆก็ได้ กล้าพูดขึ้น พร้อมกับทำท่าทางหวาดกลัวอีกครั้ง เดฟ ตอนนี้เราต้องทำตามข้อความนี้ก่อน ไม่งั้นพวกเราตายทั้งคู่แน่ ผ่านไปสักพัก พวกเขาทั้งคู่ก็ได้ก๊อปข้อความ และหาอีเมลของคนที่จะส่งข้อความไปอีกคนละ30อีเมลจนได้ กดส่งแล้วนะ กล้าพูดขึ้น ก่อนจะกดส่งข้อความไป เอาละ ตอนนี้ก็มาลบเว็บนั่นได้แล้ว กล้าไม่รีรอ เขารีบลบข้อความที่แนบเว็บไซต์ปริศนาทิ้งทันที งั้นฉันไปก่อนละ พรุ่งนี้เจอกัน เขาพูดก่อนเดินออกจากห้องเดฟไป ตกดึกคืนนั้นเอง เดฟได้ใช้คอมพิวเตอร์เปิดหาข้อมูลของเว็บนั่นอย่างใจจดใจจ่อ เขาอยากรู้จริงๆว่าคนสร้างเว็บไซต์นั่นขึ้นมาเป็นใครกันแน่ และใช้วิธีอะไรในการบังคับให้คนตายได้ตามบทลงโทษ แต่ในท้ายที่สุด ก็ดูเหมือนจะไม่เจออะไรที่เป็นประโยชน์เลย จนเขานึกขึ้นได้ สัญลักษณ์นั่น ถ้ามันเป็นสัญลักษณ์ของคนสร้างก็อาจจะมีคนรู้จักก็ได้ เดฟไม่รอช้า เขารีบค้นหาข้อมูลสัญลักษณ์นั่นทันที แต่แล้วก็ไม่พบอะไรเช่นเคย เขาจึงตัดสินใจเป็นคนโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับสัญลักษณ์ด้วยตัวเอง โดยใช้วิธีที่ไม่ได้ระบุตัวตนในเว็บไซต์เว็บหนึ่ง เขาเขียนถึงประสบการณ์และความลึกลับของสิ่งที่ได้พบเจอเกี่ยวกับสัญลักษณ์ ก่อนจะตัดสินใจโพสต์ลงไป แล้วหวังว่าจะมีคนที่รู้จักที่มาของมันมาตอบกลับโพสต์นั้น ในเช้าวันต่อมา เดฟไปโรงเรียนตามปกติ ห้องเรียนดูเงียบเหงาเช่นเดิม ดูเหมือนทุกคนยังดูเศร้ากับการตายของต้นอยู่ แต่เมื่อลองดูดีๆ จะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นเช่นนั้นเลย เพื่อนร่วมห้องหลายๆคนกำลังเครียดเพราะมีจดหมายลูกโซ่ส่งถึงพวกเขาต่างหาก เนื่องจากเดฟและกล้าไม่ค่อยรู้อีเมลของคนอื่นเท่าไหร่ จึงจำเป็นต้องส่งให้เพื่อนซึ่งให้อีเมลที่ทางโรงเรียนให้ กล้าไม่เห็นด้วยเรื่องนั้นสุดๆ แต่สุดท้ายเดฟก็ยังส่งข้อความถึงอีเมลเพื่อนๆจนได้ ก็แค่ข้อความนะ ส่งให้คนอื่นมั่วๆไปก็จบแล้ว เดฟพูดขึ้นกับเพื่อนที่ดูกังวลเรื่องข้อความอยู่ ทำให้มีบางคนทำท่าไม่พอใจ นี่นายเป็นคนส่งมันมาให้พวกเราใช่ไหม ผู้หญิงคนหนึ่งในห้องตะโกนถาม ไม่ใช่เว้ย ใครจะทำเรื่องปัญญาอ่อนแบบนั้นกัน เดฟตอบกลับโดยแกล้งทำเป็นโมโหที่โดนด่าแบบนั้น จนกระทั่งถึงเวลาเลิกเรียน เดฟกลับมาที่บ้าน และจะเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นเล่นตามเดิม แต่กลับมีโทรศัพท์เข้าพอดี ปลายสายเป็นเบอร์ของกล้า เดฟกดรับสายโดยไม่คิดอะไรมาก แต่เมื่อกดรับ ก็ได้ยินเสียงกล้าตะโกนขึ้นสุดเสียง ไอชิบหายเดฟ มึงก่อเรื่องอีกแล้วไอ้เวรเอ้ย กล้าที่เป็นคนค่อนข้างสุภาพ กลับตะคอกใส่เดฟด้วยถ้อยคำหยาบคาย จนเดฟตกใจที่ได้ยิน อะไร เกิดอะไรขึ้น เดฟตอบกลับ เปิดคอมแล้วเช็คเมลสิวะ จากนั้นสายก็ตัดไป ถึงเดฟ เขียนข้อความนี้อีก30ข้อความ ส่งต่อให้คนอื่นอีก30คนโดยไม่ซ้ำกัน โดยเขียนในเว็บไซต์ xxx.com เวลาจำกัด 24 ชั่วโมง บทลงโทษ ฆ่าตัวตาย โอ้ใครส่งมาอีกวะเนี่ย เดฟร้องขึ้น ก่อนจะเหลือบไปเห็นว่าไม่ได้มีแค่ข้อความเดียว แต่มี19ข้อความถูกส่งมา ทุกข้อความเป็นเนื้อหาเดียวกันหมด เดฟเมื่อเห็นดังนั้นเขาก็ตกใจสุดขีด ก่อนจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ในห้องเรียนเขามีเพื่อน29คน ถ้ารวมเขาก็เป็น30คน เดฟส่งข้อความให้เพื่อนทุกคนยกเว้นกล้า และแต่ละคนที่ได้รับก็เริ่มส่งข้อความหาคนอื่นตามที่เขียนไว้ และส่งต่อให้คนในห้องอีกเป็นทอดๆจนมาถึงเดฟ ก็เป็นข้อความที่19แปลว่าเราต้องส่งข้อความให้อีก570คนเลยเหรอ โดยไม่ซ้ำกันเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้นะ ใบหน้าของเดฟดูซีดจนเหลือง เขารู้ตัวว่าส่งข้อความไม่ทันแน่ๆจนได้ไปนั่งร้องไห้อยู่มุมห้องด้วยความกลัวคนเดียว ในฝั่งของกล้า เขากำลังพิมพ์ชื่ออีเมลของคนอื่นให้ครบ30ข้อความอยู่ ตอนนี้เราต้องส่งให้ได้30คนเท่านั้น โชคดีที่ไม่ได้อ่านกฎของเว็บนั่นแล้ว ถ้าเราไม่เปิดอ่านข้อความอื่นอีก ก็เท่ากับว่าไม่ต้องทำตามที่สั่งสินะ ทีนี้ก็แค่ลบอีเมลทิ้งซะ จะเป็นอีเมลโรงเรียนก็ช่างหัวมัน เราต้องรอดให้ได้ แต่ในขณะที่กำลังจะได้ส่งหลังจากที่หาอีเมลคนอื่นมานาน ไฟทั้งบ้านของกล้าก็ได้ดับลง เอ้ย ไม่นะ ยังไม่ได้เซฟเลย อะไรวะ ทำไมมันซวยได้ขนาดนี้อ่ะ แต่หลังจากรออยู่นาน ไฟที่บ้านก็ไม่มาสักที หนำซ้ำอินเทอร์เน็ตก็ล่มอีก จนผ่านไปหลายชั่วโมงจนถึงตี 3ไฟก็ยังไม่มา จนกล้าผล็อยหลับไปในที่สุด วันรุ่งขึ้นตอนช่วงเกือบบ่าย กล้าจึงได้ตื่นขึ้น วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษพอดี เลยไม่ต้องไปโรงเรียน ตอนนี้เขาเหลือเส้นตายอีกไม่ถึง4 ชั่วโมง แต่ไฟฟ้ากับอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มา กล้าทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว จึงรีบวิ่งไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตทันที และหวังว่ามันจะช่วยอะไรได้ แต่ในระหว่างทาง เขาก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด มีศพถูกเผาอยู่ที่เสาไฟฟ้า นั่นคือสาเหตุที่ไฟฟ้าใช้งานไม่ได้ เขาได้ยินตำรวจและชาวบ้านคุยกันว่าเป็นการฆ่าตัวตายโดยจุดไฟเผาตัวเอง และที่เสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีเหตุคล้ายๆกัน นั่นยิ่งทำให้กล้าตกใจกว่าเดิม ถ้าเสาสัญญาณใช้งานไม่ได้ ร้านอินเทอร์เน็ตก็คงใช้งานไม่ได้เช่นกัน ทางออกสุดท้ายที่คิดได้จึงเป็นการไปใช้อินเทอร์เน็ตที่ไกลๆ ใช่แล้ว ต้องไปหมู่บ้านอื่น ไม่สิ ไปต่างจังหวัดไปเลยอ่ะ เมื่อคิดได้ดังนั้น กล้าก็หารถตู้จากบริการขนส่ง แล้วรีบขึ้นเพื่อเดินทางออกไปทันที แต่กลับพบว่าเมื่อไฟฟ้าใช้ไม่ได้ การจราจรที่นั่นก็รวนไปหมด ทำให้เสียเวลามากเกินไป เขาจึงไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์แทน พี่ครับ ไปส่งตรงนี้หน่อย กล้ายื่นแผนที่ที่เขาคิดว่าสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ให้วินมอเตอร์ไซค์ดู หลังจากนั้นไม่นาน เขาจึงได้ขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์และได้ขับออกจากที่แห่งนั้น รอดแล้ว ตอนนี้เห็นเสาสัญญาณใหม่แล้ว ต้องรีบหาร้านอินเทอร์เน็ตแถวนี้ให้เจอ แค่นี้เราก็รอดแล้ว กล้าคิดในใจ เขาตื่นเต้นจนตัวสั่นไปหมด แต่ทันใดนั้นเอง วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้หันไปอีกฟากของถนน เฮ้ย พี่ขับไปไหนน่ะ กล้าร้องถามหลังรู้ว่ามอเตอร์ไซค์ที่เขานั่งอยู่เลี้ยวไปอีกฝั่ง ที่ที่ผมจะลงมันอยู่อีกทางนะครับพี่ แต่วินมอเตอร์ไซค์กลับไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับใดๆ ยังไม่ทันตั้งสติได้ กล้าก็ได้เหลือบไปเห็นรถบรรทุกขับมาด้วยความเร็ว เฮ้ย เช้าวันต่อมา ข่าวได้รายงานเหตุการณ์ประหลาดที่หาคำอธิบายไม่ได้ เมื่ออยู่ๆคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้ทำการฆ่าตัวตายหมู่ขึ้น โดยมีผู้เสียชีวิตในวันเดียวกันหลักร้อยคน และส่วนมากจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น และไม่พบว่ามีผู้สูงอายุทำการฆ่าตัวตายแม้แต่คนเดียว จึงสันนิษฐานว่ามีการตั้งลัทธิฆ่าตัวตายขึ้นในหมู่วัยรุ่น และเป็นที่น่าสลดใจมากว่ามีนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนเดียวกันและมีสมาชิกทั้งหมด30คน โดยทั้ง30คนได้ฆ่าตัวตายในวันเดียวกันทั้งหมด ทั้งนี้สำนักข่าวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว เสียงจากคอมพิวเตอร์เดฟดังขึ้น หลังจากตำรวจนำร่างของเขาลงมาจากเชือกที่ผูกอยู่บนเพดาน และเพิ่งจะออกจากบ้านไปพร้อมกับตาและยายที่นั่งร้องไห้อยู่ที่ห้องรับแขก ดีเฟอร์ มีใครเคยเห็นสัญลักษณ์แปลกแบบนี้ไหมครับ ผมเพิ่งเคยเจอเรื่องลึกลับนี้มากับตัว เรื่องมันเริ่มตรงที่มีข้อความปริศนาส่งมา และหลังจากนั้น โอตาคุแมน ใช่อันที่วาดด้วยสีแดงเป็นรูปตากับปากนี่เปล่า ฉันได้ของแปลกๆมาจากมันด้วยละ ป๊อกกี้ เราก็ได้ของเหมือนกัน LOL อย่าใช้มันนะ ของนั่นมันอันตรายจริงๆ เชื่อเหอะ User ทำไมล่ะ ของดีแบบนั้นต้องใช้สิ <laughs> Unknown ลิงก์นั่น ส่งมาให้ฉันเถอะ พิมมี่ เหมือนสวรรค์ส่งหานั่นมาให้เราเลยว่ะ <laughs> ตุ้ย พัสดุที่ฉันได้เจ๋งกว่านั้นอีก แต่ไม่บอกหรอกนะว่าเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะ โอ้โหพัสดุลึกลับเนี่ยมาหลายรูปแบบมากๆเลยนะอย่างตอนแรกเนี่ยก็เป็นกระจกอาถรรพ์ ตอนที่2เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็พอมาถึงตอนนี้เนี่ยเป็นจดหมายจาก คนแปลกหน้าจดหมายที่รูปแบบอีเมลที่ต้อง forward ไปให้ใครก็ตามที่ตัวเองอยากจะทำร้าย และถ้าเพื่อนๆได้รับพัสดุแบบนี้จะรับมือกับมันยังไงแล้วอยากรู้หรือเปล่าว่าพัสดุลึกลับชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่าเคลวินด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับนักเขียนด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ